กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะนี่ก็พ่อพ่อซ่องสบายเพิ่นคือเก่ามื้อนี้จะมาเฮ็ดข้าวต้มผัดเนาะพี่น้องหรือว่า อันข้าวต้มแหนบบ่เป็นห้องเนาะก็บ่จักคือกันเนาะสาวใบเฟิร์นเฮ็ดเด่นๆไปนั่นแหละแต่ว่าบ่ว่าสิเป็นรสชาติจังไดเนาะ ก็สิแบบเค็มๆแน่นนิดนึง <laughs> เค็มๆหวานๆเนาะพี่น้องสาวใบเฟิร์นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ อันลองพิสูจน์ฝีมือเบิ่งหั้นนะพี่น้อง ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ บรรยากาศก็ร้อนพี่น้องร้อนหลาย มันนี่แหละเนาะเมื่อวานนี่ครึมๆคือฝนสิตก นี่เหือแตกเหือแตนได้ใส่เสื้อแขนยาวอีกพี่น้อง สิพาน้องบิวดี้ครับสาวเย็นบ้านนามาเอาใบตองกล้วยเนาะพี่น้อง จะมาเฮ็ดขนมเนาะ บ่ว่าสิได้หรือบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีแนวเกาะเฮาก็เลยเอา เสียมมาตัดเอา
บึง
สาวบิวดี้ภาษาวันไหน สบายดี
สบายดีสาวบันโคก
สบายดีลูกไผ่
นึกว่าเตียง
เจ้าเป็นลูกไผ่
นะ นึกว่าเตียงทองซะแนว
เออเจ้าเป็นลูกไผ่
บอกเพิ่นแม่ว่าเตียงทอง
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไผ่น่ะ ไผ่ยังกันนะ อื้อ ดิงดิงจ้าเอ๋ เด็กกินจิอ่ะ
เออทำไมล่ะ ก็ก็ไป
เจ้าของ
ไปไกล
ฮะ เจ้าของเราไปอยู่บนเพิ่นไปห่มกบใหญ่ เพิ่นบ่ให้บ่นี่ เจ้าของมาอยู่จักเจ้าของมาทางใด
แห่เอาแล้วอยากทั้งหมดจะทางขอ
จักละ
เห็นไหม
ฮะ
เจ้าว่าจอกันเพิ่มกันกัน
เสียมันสิเข้าอยู่บ่นี่ โอ้ยเต่างามบ่งามพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยไปสั่นคนไหม
น่ะตองกล้วย อ้ำอืม
สั่นคนดึกๆเนี่ย
ใช่นะ ถึกแดดและสั้นคนไว้ติ อันฮ้อน ไอ้หล่าคำแพงบ่ถึกแดด
เขาอยู่กับห้องเอในนี่ไหน
ฮะหมู พัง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 
พังพัง
งัวสิก็งัวห้องงัวห้อง
มู
อะหมูจะเอ่ยชาย
มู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 
เอ่ยชายบ่มานำ
ไปชู
ดึงดึงดิ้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 ง โอ้ยยังหายได้ยังหายได้
เนี่ย
เอากันยังไงลำได้ยังหายแน่ยังหายบ่
มา มาลงมาไปไป เสียมกา มาเอาตอง อยากนอนเลย กินนี่ทายบ่กินเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้ทายบ่เออ
ไปอยู่ซะไปใส่
นี่มันก่อนจ้ะ
อยากกล้องแพะ
ไปทะ ย่านแล้ว เสียเลยดิ
มียูทูบเบอร์ที่
อืม
หนึ่งเขามาพัดเอา
ต้องแหนบ
มันแหนบเลยนี่สิแหนบไปใส่
ตรงนิดดิ
บ่เคยห่อ เฮ็ดงามแต่ก็บ่งามเนาะ อาจารย์เฮ็ดขายคือเฮ็ดงามงาม พูดกันบ่
แตกแบบราบที่บอก งามอีดี
ตาหยิกหัว
กินแต่กล้วยได้ใช่
ป่วยบ่พ่อป่วย
อืมกินกล้วย
นะ
ไม่เป็นไรไม่โอเคเลย
มันก็มีก็เหลือต่อห้องก็แตกอะ ก็ตากแดดเข้าพักกินเนาะ
ถบมาก็คืนหน่อย ถบมาขางนี้ ถบคืนหนึ่ง
งามบ่ตอง
หวาน
โอ้ยกินไปใส่ได้บ่แดงสิไปนอนนาเลยนะ นอนนาหากันกบกันเขียดโอ้ย มันสิกินปิ่งกบมื้อนี่
เขียนไปพอต้องการยังไม่ได้
อืม เสียงยังมากิน ไม่ยังว่ามันคือ
เมียน่ะ กูเกี่ยวว่าว่ากูว่าพอการควบได้นะ ตอนนั้นตื่นตื่นเจ๋ง
ขอไฟเดี๋ยวนี้น้องนะเขาไม่ได้ขอไฟ
ไอ้ข้างทัวบ้าน
อืมชื่อไปแล้ววันที่ไปแล้วโอ้ย
โมเมนต์ของมึง
ไปทางบัวกันยอง ผ่ามือไปแล้วกระตุก
เอาปลารวม สองนี่
จะผ่าทีเดียวเรายังไม่ได้ซื้อมาซื้อผัก
เออ เออ
ตลาดตะลี่กูไม่ได้ไปไปซื้อไม่ใช่
ไปดิ โอ้
เผาไปเออ
บาทแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปใส่คอลวินคอลวินก็ได้ คือจะบอกคือจะบอกเป็นอารมณ์ติ๊กต็อกแต่ว่า โอ้ยแต่เหม็นคอลบูคอลวิน
ไปไปตลาด
ลงกันไปไปนะไปแบบ ไอ้ยันคอลบูคอลวินไปอยู่
การสั่งว่าที่บอก
คอลวงคอลวินมันหลายยาก
ไอ้ส่งลงทางว่านนี่
เอาไปใส่นั่นก่อน
เราซ่าดีเลย
ตัวมา โอ้ยบางเชยในแม่งามเห็นว่ามันเจ๋งข้างหลังเนาะ
เดือด
ชาวเราพามือ งาม งามของคุณ กินด้วยป่ะ
จะไปหน้ามาหรอ หา
เป็นแบบ เมียซ้ำเดียว ซ้ำสองหนึ่งตัวอย่างเงี้ย
กะไว้ใช่ไหม
พ่อยังมั้งตอนนั้น นี่นะที่ว่าหัวน้อย มุ้ยเนาะมุ้ยเป็นเนาะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl.
พี่น้องหน้าตาขนมแหนบเนาะหรือว่าข้าวต้มพัดแต่ว่าเฮาบ่ได้พัดเอาเนาะปกติเฮาใส่กระทะแล้วก็เฮาสิแบบใส่กะทิแต่ว่าอันนี้สาวใบเฟิร์นเฮ็ดเอานึ่งเอาเนาะ นึ่งแล้วก็ใส่ข้าว อันนี้ตัวที่สุกแล้วเนาะอันนี้ตัวสุกกับตัวสุกเนาะพอดีได้สองหวดพี่น้อง